ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคสงครามสำนักม่านเมฆาตอนที่ สิบห้าจุดหนึ่ง ขณะที่เห็นดวงหน้าซีดสลดเปี่ยมด้วยแวววิงวอนนั้น จิตพิฆาตของเสี่ยวเหยียนเกิดการสั่นคลอนกิริยาวาจาของสตรีนางนี้ยังคงมีผลกระทบต่อเขาอยู่เวลาหยุดนิ่งชั่วขณะทุกสายตาจับจ้องที่เงาร่างสองเงา การกระทำต่อไปนี้จะเป็นตัวตัดสินว่าสำนักม่านเมฆาจะร่มสลายหรือจะอยู่ต่อไปพวกไฮปัวตงกำหมัดแน่นหลังจากเห็นเสี่ยวเหยียนชะงักไปชั่วขณะเนื่องจากเสียงวิงวอนของหยุนหยุนพวกเขาโมโหแทบคลั่งเวลานี้เพียงเสี่ยวเหยียนต่อยหนึ่งหมัดเท่านั้นทุกอย่างที่พวกเขาทุ่มเทเอาตระกูลของตัวเองเป็นเดิมพันก็จะได้รับชัยชนะ พวกไฮปัวตงตอนนี้ต่างร้องเป็นเสียงเดียวกันว่าต่อยเลยต่อยเลยแต่พวกเขาไม่กล้าพูดออกมาเป็นคำพูดได้แต่พูดเอาไว้ในใจของตนเองเนื่องจากกลัวว่าจะไปกระตุ้นการตัดสินใจของเสี่ยวเหยียนศึกใหญ่ครั้งนี้คือการเดิมพันหมดหน้าตักของเหล่าบรรดากลุ่มอิทธิพลทั้งหลายในจักรวรรดิเจียนมาถ้าชนะจะรุ่งโรจน์แต่ถ้าพ่ายแพ้ตระกูลจะถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นและแพ้ชนะตอนนี้ขึ้นอยู่กับหนึ่งหมัดของเสี่ยวเหยียนปล่อยหมัดคือชนะเก็บหมัดคือแพ้หยุนซานจะฟื้นฟูพละกำลังกลับมา เย่าเฉินเฝ้ามองดูเสี่ยวเหยียนจากที่ไกล เขาไม่ส่งเสียงร้องแม้แต่คำเดียวการตัดสินใจของเสี่ยวเหยียนเขาเชื่อเสมอว่าเด็กคนนี้จะไม่ทำให้เขาผิดหวังอย่างแน่นอนทุกสายตาจับจ้องไปยังที่เดียวกันมีหลายอารมณ์สลับกันไปมารอบทสรุปของสงครามครั้งนี้อยู่สายตาเสี่ยวเหยียนได้เลื่อนลงมาที่ใบหน้าหยุนหยุนปรากฏแววตาอ่อนโยนขึ้นมา ความเปลี่ยนแปลงในแววตาเสี่ยวเหยียน นางเห็นเต็มสองตา แต่นางไม่กล้าออกเสียง เพราะนางทราบดีว่าตอนนี้เป็นเวลาสำคัญของเสี่ยวเหยียนถ้านางออกเสียงขึ้นมา อาจทำให้การตัดสินใจของเขาพลิกกลับตาลปัตร ถ้าเป็นแบบนั้นจะเป็นการเอาแต่ใจของนางเกินไปและเป็นการที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของเสี่ยวเหยียน ถึงแม้ว่า จะเป็นแบบนั้นแต่นางก็ยังคงเป็นคนของสำนักม่านเมฆานางไม่อยากเห็นหยุนซานผู้ที่เป็นอาจารย์ตายต่อหน้าต่อตา ถึงแม้ว่าในช่วงหลายปีมานี้ จะทะเลาะวิวาทกันหลายครั้งไม่ลงรอยกันก็ตามแต่หยุนซานก็ยังคงเป็นคนที่เลี้ยงดูนางมาคอยสอนวิชาต่างๆให้นางไม่อยากเห็นเขาตายในมือของเสี่ยวเหยียนขณะที่ใบหน้าหยุนหยุนเกิดความหวังขึ้นมาแววตาที่มีความอ่อนโยนของเสี่ยวเหยียนหายไปอีกครั้งหนึ่ง มีแต่จิตพิฆาตที่ถาโถมขึ้นมาเขาเคยบอกไปแล้วว่าไม่ว่าใครก็ไม่สามารถขัดขวางเขาจากการฆ่าหยุนซานได้ต่อให้คนผู้นั้นจะเป็นหยุนหยุนก็ตาม หยุนหยุนนี่เลือดตระกูลเซียวต้องมีผู้ชดใช้ เสียงนี้ที่มีทั้งความเฉยชาและจิตพิฆาตดังไปทั่วจัตุรัสสีหน้าที่มีความหวังตอนนี้กลายเป็นซีดเผือกอีกครั้งหนึ่งร่างสั่นเทามีน้ำตาไหลลงมาอาบหน้าหลังจากสิ้นเสียงแววตาที่มีแต่ความอาฆาตแค้นของเสี่ยวเหยียนจ้องมองไปที่หยุนซานหมัดที่ชะงักอยู่ในตอนนั้น กลับรวบรวมพลังทั้งหมดของร่างกายต่อยไปที่หัวใจของหยุนซานทันทีพริบตาที่กำปั้นถูกร่างหยุนซานเปลี่ยงทุกสายตาจับจ้องเป็นตาเดียวกันด้วยความตื่นเต้นกำปั้นที่กระทบกระทรวงอกของหยุนซานแววตาหยุนซานที่มีความตื่นตระหนกอย่างมาก หลังจากนั้นพละกำลังที่เก็บสะสมไว้ในหมัดดังกล่าวทะลักออกมาเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงกระดูกแตกหักแตกร้าวดังขึ้นแต่เสียงนี้ไม่ได้มาจากร่างของหยุนซานแต่มาจากกำปั้นของเสี่ยวเหยียนเนื่องจากหมัดนี้ อัดเต็มที่ด้วยพลังทั้งหมดเลยทำให้แรงสะท้อนกลับทำให้กระดูกแตกร้าวขึ้นมาสุนัขเฒ่าหมัดนี้เพื่อบิดาข้าเปียง หมัดนี้เพื่อคนตระกูลเสี่ยวตายไปเปียง หมัดนี้เพื่อพี่รองที่ต้องอายุสั้นเพราะเจ้าเปียง หมัดนี้เพื่อพี่ใหญ่ที่กลายเป็นคนพิการเพราะเจ้าเปียงความเจ็บปวดที่เกิดจากกระดูกร้าวเสี่ยวเหยียนไม่รู้สึกแม้แต่น้อยตอนนี้มีแต่ความแค้นที่ถาถมทุกการต่อยหมัดจะมีการสบถด่าหนึ่งคำต่อหนึ่งหมัดต่อยไปยังทรวงอกของหยุนซานแบบไม่มียั้งภายใต้การโจมตีของเสี่ยวเหยียนแผงอกหยุนซานยุบลงไปเรื่อยๆ มีอวัยวะบางส่วนกระอักพ่นออกมาเลือดที่พ่นออกมาเลอะเปอะเปื้อยเต็มใบหน้าของเสี่ยวเหยียนแต่เสี่ยวเหยียนไม่มีความรู้สึกอะไรทั้งสิ้นยังคงรัวหมัดต่อไปเหมือนกับคนบ้า แต่ก็ทำให้เราบรรดาคนที่ได้พบเห็นต้องหวาดกลัวจับขั้วหัวใจหยุนหยุนมองดูหยุนซานที่ร่างร่วงหล่นลงมาด้วยความเร็วพร้อมกับถูกเสี่ยวเหยียนต่อยหมัดแบบไม่มียั้งตัวนางรู้สึกเสียใจแข้งขาอ่อนไปหมดไม่สามารถยืนได้ไหวอีกแล้วทำให้นางได้รู้ว่าความเครียดแค้นที่เสี่ยวเหยียนมีต่อสำนักม่านเมฆาไปถึงระดับใดแล้วความโกรธเกลียดชนิดนั้นมีเพียงโลหิตจึงสามารถลบล้างได้มองดูหยุนซานที่ร่วงลงมาและพลังชีวิตเริ่มมอดดับพร้อมกับเสี่ยวเหยียนต่อยรัวหมัดแบบไม่ยั้งทุกคนที่อยู่บริเวณนี้ต่างเงียบกริบได้ยินเพียงเสียงร้องไห้ของหยุนหยุนเพียงคนเดียวเท่านั้นเมื่อกำปั้นที่แฝงเพลิงโทสะของเสี่ยวเหยียนต่อยรัวไปที่ร่างของหยุนซานก็ทำให้พวกไฮโปตงเจียสิงเทียนรู้สึกสบายใจขึ้นมา เนื่องจากก่อนหน้านี้พวกเขาหัวใจแทบวายกับการตัดสินใจของเสี่ยวเหยียนในวินาทีชี้เป็นชี้ตายเจ้าหนุ่มนี่ท่าทางหลายปีจะแบกรับความทุกข์ทรมานมาไม่น้อยหยุนซานเจ้าสุนัขเฒ่า นับว่ากรรมตามสนองแล้ว ต่อไปสำนักม่านเมคาเกรงว่า ต้องลบชื่อออกจากจักรวรรดิเจียนมาแล้วเจียซิงเทียนผงกศีรษะเล็กน้อยสำนักม่านเมคาที่เคยยิ่งใหญ่อหังกาวันนี้กลับประสบความปราชัย ภายหน้าชื่อเสียงคงตกต่ำถึงขีดสุดอีกหนึ่งหมัดที่กระแทกทรวงอกยุบลงไปของหยุนซานจนเป็นแอ่ง เสี่ยวเหยียนตอนนี้เริ่มหมดเรี่ยวแรงเนื่องจากการรัวหมัดแบบไม่ยั้งของเขาก่อนหน้านี้ แขนก็เริ่มไม่สามารถยกขึ้นมาได้กระดูกข้อมือก็แตกร้าวเป็นชิ้นๆหลังจากการใช้พลังเฮือกสุดท้ายใบหน้าหยุนซานตอนนี้อาบชุ่มไปด้วยเลือดดวงตาเปี่ยมด้วยแววความหวาดกลัวและความไม่ยินดีที่จะตาย เขาถูกเสี่ยวเหยียนโจมตีในขณะที่ร่างกายอ่อนแอที่สุดต่อให้จะเป็นระดับบรรพบุรุษก็มีแต่ตายสถานเดียวเท่านั้นสองตาที่จ้องมองดูเสี่ยวเหยียนเริ่มปิดลงทำให้เสี่ยวเหยียนรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากเหมือนกับยกภูเขาออกจากอกตอนนี้ร่างกายของเขาไม่เหลือพลังอีกแล้วปีกปานยุทธก็เริ่มจืดจางหายไปหลังจากนั้นร่างกายของเสี่ยวเหยียนก็ดิ่งพระสุธาลงมาพร้อมกับหยุนซานในจังหวะที่เสี่ยวเหยียนร่างกำลังจะตกกระทุบพื้นกลับมีเงาร่างสายหนึ่งปรากฏตัวออกมาสายตาที่จ้องมองไปยังเงาร่างสายนั้นกลับปรากฏชายชราผู้หนึ่ง อาจารย์ข้าทำสำเร็จแล้วและเห็นรอยยิ้มเปื้อเลือดบนใบหน้าเสี่ยวเหยียนเยาเฉินจับข้อมือของเขาและกล่าวว่า เจ้าก็บ้าระห่ำเกินไปบาดเจ็บคราวนี้คงต้องพักฟื้นอีกนานกว่าจะหายดีโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละส่วนคลิปที่เอ่อคุยกันตอนไลฟ์สดเนี่ยผมยังไม่ได้ลงเนาะเดี๋ยวขอมีเวลาตัดก่อนช่วงนี้เวลาตัดน้อยมากเลยนะครับนะอ่ะเวลาก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเกือบเก้านาทีเกือบสิบนาทีอยู่ประมาณนี้แหละถ้าวันไหนนะครับมันลงไม่ได้หรือว่ามันจบไม่ลงตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะพยายามต่อให้แล้วกันแต่วันนี้มันจบได้พอลงตัวแหละนะครับเดี๋ยวฉากต่อไปเนี่ยมันจะเป็นฉากที่เหนือกว่านี้ละดังนั้นโอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้า